สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับพวกเราเล่าเรื่องชาวติ่ง
ค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกันใน topic Sotus The Series เนาะว่าแบบแต่ละคนรู้จักหรือว่ามีเอ่อเรื่องราวต่างๆอย่างเกี่ยวกับซีรีส์เรื่องนี้ยังไงมาที่คำถามแรกกันเลยดีกว่าค่ะคุณดาอะไรที่ทำให้แต่ละคนเนี่ยได้มาเจอมารู้จักหรือว่าได้มาดูเรื่อง
ที่เริ่มดูโซตัสอะต้องยอมรับว่าด้วยความที่ย้อนกลับไปเมื่อตอนนั้นเนาะซีรีส์วายมันยังไม่ได้มีเยอะแบบปัจจุบัน
ใช่ใช่
ใช่ใช่
เนาะกลายเป็นว่าทุกคนมีตัวเลือกในการดูซีรีส์วายน้อยมากแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าในตอนนั้น มันก็ยังไม่ได้ว่าเป็นแบบไวรัลเป็นที่แพร่หลายของทุกคนขนาดนั้นมันก็ยังแบบเฉพาะกลุ่มในคนที่ดูอะไรเงี้ยซึ่งแน่นอนว่าตอนนั้นที่ดูคือ มันก็เมื่อ เจ็ดแปดปีได้ไหม
ได้ได้ได้อยู่ได้อยู่
ก็คือประมาณน่าจะช่วงมต้น <laughs> เออแบบก็เลยรู้สึกว่าตอนนั้น ไม่ได้มีเพื่อนดูขนาดนั้นก็ยังดูสมัยแบบ LINE ที วีใดๆอยู่อะไรเงี้ยซึ่ง รู้จักได้ยังไงคืออาจจะต้องย้อนกลับไปก่อนที่ว่า เราเคยดูซีรีส์วายแล้วก็อ่านการ์ตูนวายมาตั้งแต่ช่วงที่ยังเป็น Love Sick เป็นอะไรเงี้ยซึ่งตอนนั้นอะอ่านการ์ตูนวายยังต้องแอบไปซื้ออยู่เลยในร้านหนังสืออะไรเงี้ยกลายเป็นว่าทุกอย่างจะต้องแบบแอบแอบเออก็เลยกลายเป็นว่าพอมาเห็นซีรีส์เรื่องนี้ใน LINE ที วี อย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบแบบเอ้ยงั้นแบบลองดูหน่อยยังไงเราก็เริ่มมาจากความ Love Sick ใดๆอยู่แล้วตั้งแต่แรกด้วยอืมแล้วคุณฟ้าล่ะคะทำไมถึงแบบเริ่มดู
คืออย่างอย่างที่อย่างที่ดาบอกอะค่ะว่าจริงๆอะว่าแบบถ้าย้อนกลับไปสมัยนั้นเนาะเจ็ดแปดปีความเป็นซีรีส์วายใดๆมันมันมันค่อนข้างที่จะเอา feel พูดง่ายๆคือมันค่อนข้างที่จะจะเป็นตะกลุ่มตลาดมืดอะ มันจะไม่ค่อยแบบ มันก็ยังมีคำถามอยู่ว่าเออมันเป็นซีรีส์อะไรมันมันเล่าความสัมพันธ์ยังไงแต่ว่าเหมือนถ้าย้อนกลับไปตอนนั้นอะ คือด้วยความที่เราเป็นคนค่อนข้างที่จะชอบหาอะไรใหม่ๆดูอะเออแล้วเหมือนวันนั้นอะจำได้เลยว่าไปบังเอิญเหมาะเจาะกับซีรีส์เรื่องนี้โดยบังเอิญผ่าน LINE ที วี เพราะว่าถ้าย้อนกลับไปเนาะตอนนั้นอะ LINE ที วี อะมันจะเป็นเหมือนถ้าเทียบเหมือนปัจจุบันมันก็จะเป็น Netflix หรือว่าแอปสตรีมมิ่งหนังต่างๆที่เป็นหลักเลยอะตอนนั้นคือจะมีแค่ LINE ที วี ด้วยซ้ำเนาะแบบว่าถ้าจะดูย้อนหลังของเรื่องอะไรอะมันก็จะเป็นแบบในนั้นทั้งหมดทีเนี้ยพอเวลาเรื่องเรื่องที่เราดูประจำมันจบอะเราก็ต้องไปย้อนหาเรื่องใหม่ๆดูอะทีเนี้ยพอดูเริ่มแรกจากปกเลย เฮ้ยมันคือเรื่องอะไรใช่ไหมมันคือเรื่องอะไรแล้วความแบบคริสสิงโตก็โอเคยอมรับแหละว่าปกอะเราเวลาเราจะดูอะไรเราต้องดูจากนักแสดงก่อนเนาะแล้วนักแสดงตอนนั้นอะคือมันซื้อเราได้ก็คือคริสสิงหล่อมากพูดแค่นี้ว่าหล่อสุดๆก็เลยคลิกเข้าไปดูก็คือหลังจากนั้นล่ะค่ะก็คือเป็นจุดเริ่มต้นที่แบบยาวเลยอะไรเงี้ยอืมก็เป็นซีรีส์เรื่องหนึ่งที่อยู่ในความทรงจำใครหลายๆคนเหมือนกันเนาะ
ใช่ต้องต้องยอมรับจริงๆว่ามันเป็นช่วงที่ ด้วยความที่แบบซีรีส์วายมันมาใหม่ๆเนาะแบบอาจจะแบบไม่ได้ใหม่มากเท่าไหร่แต่ว่าก็ถือว่าใหม่สำหรับ หลายๆคนอะเพราะนี่ยังรู้สึกว่าเป็น ขอนับเป็น gen หนึ่งของซีรีส์วายได้ไหมแบบช่วงแบบ Love Sick รักออกเดินบังเอิญรัก อ่า Sotus เนี่ยรู้สึกว่าเป็นเซตแรกๆเนาะที่แบบเป็นซีรีส์วายซึ่งตอนนั้นแบบคนก็อย่างที่บอกมันยังไม่ได้มีใครดูเยอะแบบเท่าทุกวันนี้ทุกวันนี้มันคือเป็นซีรีส์ไปแล้วทุกคนล้วนดูแบบซีรีส์วายใดๆอะไรเงี้ยเออก็เลยรู้สึกว่ามันแบบเป็นซีรีส์ในความทรงจำของสาววาย gen หนึ่งแล้วกัน
แต่ว่าพอพูดถึงซีรีส์อ่ะมันก็จะมีก่อนหน้านี้พอพูดถึงซีรีส์วายมันก็จะเป็นแบบเซตแรกๆเนาะแต่อย่างแบบถ้าพูดถึงวงการวายในไทยอ่ะถ้าย้อนกลับไปตอนนั้นถ้าเป็นรุ่นแรกๆเลยอ่ะคิดว่าน่าจะเป็นรักแห่งสยามไหมคะ
ใช่
โต้งมิวเนาะทุกคน่ต้องแบบทุกคนต้องเคยแบบใดๆคือโต้งมิวก็คิดว่าคู่นั้นน่ะน่าจะเป็นจุดเริ่มต้น
ใช่ใช
อาจจะเป็นแบบก้าวแรกของของแบบของวงการวายเลยก็ได้ที่แบบ เปิดอ่ะเปิดประตูดีกว่าใช้คำว่าเปิดประตูเปิดโอกาสให้เปิดการมองเห็น
ใช
เออให้ซี่รีส์วงการนี้เข้าแบบสู่ตลาดคนแบบกลุ่มทั่วไปมากขึ้นอะไรเงี้ย
แล้วก็อีกเรื่องคือดิว ที่ไม่พูดถึงไม่ได้เนาะคือดิว แบบว่าตอนนั้นก็คือ มันก็เหมือนจบไม่สมหวังเหมือนกันเนาะ <laughs> ด้วยความที่ตอนนั้น
ดิวไปด้วยกันนะใช่ไหมคะ
อืมใช่ ใช่ใช่รู้สึกว่าเป็นเซตแรกๆของวงการวายใช่แบบอืมเป็นตำนานวายตอนนั้นด้วยความที่มันไม่ได้มีเยอะเนาะมันดูได้ นิดๆหน่อย
เป็นเป็นเป็นตัวเลือกน้อยก็จริงแต่เป็นตัวเลือกน้อยที่มีคุณภาพสุด
ๆใช่และเอาจริงๆคือ ที่แบบ สิ่งที่ชอบในตอนนั้นอีกอย่างหนึ่งคือเราไม่จำเป็นที่จะต้องขาย love scene แบบหนักๆขนาดนั้น แบบคือรู้สึกว่าในซีรีส์วายเมื่อก่อนคือ อย่างแบบจุ๊บกันนิดๆหน่อยๆแค่นั้นคือคือโอเคแล้ว <laughs> สวายฟินสวายเลี้ยงง่ายมากคือรู้สึกว่าไม่จำเป็นที่ต้องแบบมาขาย love scene เยอะหรือว่าจะต้องแบบมีฉาก เอ็น ซี ใดๆขนาดนั้นเนาะรู้สึกว่าความ มันเล่าด้วยความสัมพันธ์ของตัวละครเหมือนเราได้ติดตามคู่เขาอะเนาะแบบชีวิตของตัวละครตัวนั้นๆอะไรเงี้ย มี best scene ในใจไหมคะ
ๆคุณพูดมาอย่างนี้คือคุณบอกมาเลยดีกว่าว่าจะกี่ซีน best scene คุณให้ได้มากที่สุดกี่ซีนคะ
พูดมาได้เลย
best scene ใช่ไหมมันมันจะมีสามซีนแต่ว่าเป็นสามซีนที่รู้สึกว่ากินกันไม่ลงอ่ะซีนแรกอ่ะมันก็จะเป็นซีนที่อ่าน่าจะเป็นก้องภพกับตัวเอ็มอ่ะ เข้าไปที่ห้องพยาบาลก็นั่งกินข้าวกันอยู่นี่แหละแล้วเหมือนกับว่าตัวก้องภพกับตัวเอ็มเองอ่ะลืมส้มมันจะเป็นซีนส้มแล้วก็ตัวพี่อาทิตย์เองอะค่ะก็เอาส้มอะไปใส่มือน้องแต่ที่ยกให้เป็น best scene คืออะไรรู้ไหมคือตัวเอ็มอะได้แค่หนึ่งลูก ส่วนก้องภพอะได้สองลูก
ต้องพบ
แล้วมันเป็นซีนแรกที่เหมือนกับว่าอ่าอาทิตย์กับก้องภพเองอะเขาเพิ่งแบบความห่วงใยกันมากขึ้น ไม่ใช่พี่ว้ากับน้องแบบน้องในคณะแล้วอะไรเงี้ยมันมันมันมีความรู้สึกพิเศษตั้งแต่ซีนนั้นอะไรเงี้ย เออก็เลยรู้สึกว่าเออซีนนี้มันคงจะเป็น best scene แบบ first impression ในการเจอกันแบบจริงๆอะไรเงี้ยของสำหรับตัวก้องภพแล้วก็อาทิตย์ อีกซีนหนึ่งที่พูดถึงแบบไม่พูดถึงไม่ได้ ต้องพูดถึงคือซีนแลกเกียร์
อ่า
คือ ใช่ไหมคือความแบบอะกิมมิคของเรื่องเนี้ย มันจะพูดถึงการแลกเกียร์เกียร์แทนใจใจแทนเกียร์อยู่แล้ว ทีเนี้ยด้วยความที่โอเคอ่าส่วนตัวคือก็นี่ก็เรียนวิศวะเหมือนกันเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าเกียร์คือไม่รู้ว่าคณะอื่นเขาจะมองยังไง แต่รู้สึกว่าสำหรับคณะวิศวะแล้วอะเกียร์มันคือของหนึ่งชิ้น แล้วมันจะมีเป็นของประจำตัวของแต่ละคน คือถ้ามันหายก็คือไม่ได้เลย ไม่มีสำรองใดๆทั้งสิ้น แล้วในตัวเนื้อเรื่องเองก้องภพเองอ่ะจะฝากเกียร์กับพี่อาทิตย์ก่อน แต่ว่าเหมือนตอนนั้นอ่ะพี่อาทิตย์ก็ยังไม่รู้ความหมาย ก็เลยต้องไปถามพี่เดียวเออเนี่ยพี่เดีย
เออมันคืออะไร
การฝากเกียร์คืออะไร เออ มันเลยเป็นวลีที่ว่า ฝากเกียร์ไว้กับใครก็เหมือนฝากใจไว้กับคนนั้น ใช่ มันก็คือจะเป็นวลีที่ค่อนข้าง mass ในซีรีส์เรื่องนี้เลยอะไรเงี้ย มันก็เลยแบบค่อนข้าง touch ใจว่าเออ มันเป็นของสำคัญสำหรับตัวแล้วอะการที่ให้ของสำคัญที่สุดสำหรับเรากับคนคนหนึ่งไปอะนั่นหมายความว่าสิ่งนั้นอะมันไม่ได้สำคัญเท่าอีกคนแล้ว
อืมอืมอืมใช่เราด้วยความอย่างที่บอกเนาะว่าแบบมันมีแค่แบบคนละชิ้นอะเนาะดังนั้นอะการให้ไปมันก็คือแบบโอลิวันอะอืม
ใช่ให้ไปทั้งใจแล้วอะไรเงี้ยแบบมีอีกซีนคือซีนนี้ก็รู้สึกว่ามัน มันเป็น best scene ของความแบบ relate ตัวเองมากกว่าหมายถึงว่า relate ความสัมพันธ์ของก้องภพเองอาทิตย์เองด้วยก็คือจะเป็นซีนสุดท้ายซีนที่พี่อาทิตย์กลับไปเอาทรานสคริปต์ที่มอแล้วเหมือนกับว่าพรุ่งนี้ก็มีทำงานแหละแต่ว่าไม่อยากกลับใช่ไหมไม่อยากกลับก็เลยแบบก้องภพความก้องความลูกอ้อนก้องภพ
อืม
ความลูกอ้อนก้องภพคือพี่จะกลับจริงๆเหรอครับอะไรเงี้ย
ไปส่ง
ฉันก็แบบ ทีเนี้ย
เดี๋ยวผมไปส่ง
ใช่ก็เดี๋ยวทีเนี้ยกลายเป็นว่าซีนนั้นอ่ะไม่ได้กลับนะคะซีนนั้นอ่ะตัวอาทิตย์เองก็ยอมแบบยอมลูกอ้อนน้องอ่ะก็กลับไปกลับไปพักกับน้องที่หออะไรเงี้ยแล้วมันจะมีไดอารี่เล่มหนึ่ง กิมมิคคือมันจะมีไดอารี่เล่มหนึ่งที่ตัวก้องภพเองอ่ะเขาจะเขียนไว้ตลอดเลยว่าเขาเจอพี่อาทิตย์เมื่อไหร่สีหน้าเป็นยังไงอารมณ์ยังไงมีเพื่อนคือมันเป็นไดอารี่ของก้องภพอาทิตย์ที่เป็น story เรื่องราวทั้งหมดเลยนี่เลยเลยรู้สึกว่า มันมีความน่ารัก มันเป็นความธรรมดาแหละ มันเป็นความธรรมดาที่แบบเอออาจจะเขียนไดอารี่ปกติ แต่มันจะเป็นความธรรมดาที่สามารถเก็บความรู้สึกของเราได้ทั้งหมดเลยอะไรเงี้ย นี่ก็เลยรู้สึกว่าชอบชอบซีนแบบแบบนี้มากๆ
รู้สึกได้อย่างหนึงก็คือจากตอนที่พี่อาทิตย์อ่านไดอารี่เนาะแล้วก็แบบ ที่แซวว่าเหมือนใช้คำเหมือนนิยายคือรู้สึกว่าที่ก้องภพเลือกที่จะเขียนแบบนั้นอะนี่รู้สึกว่าเพราะว่าหนึ่งคือก้องภพอะต้องการแบบให้ตัวเองอะแบบจำได้ชัดที่สุดอะว่าความรู้สึกตอนนั้นอะมันคืออะไรสิ่งที่พี่อาทิตย์กำลังทำอยู่อะเออถ้าบรรยายมาเป็นตัวอักษรอะมันคงแบบต้องแบบบรรยายประมาณนี้เพื่อให้เราแบบอ๋อนึกขึ้นได้ว่าแบบแบบอ่านปุ๊บคือเห็นภาพขึ้นมาในหัวเลยว่าเหตุการณ์ในตอนนั้นมันคือเหตุการณ์อะไรเงี้ยอืม
ใช่ใช่นี่ว่าแบบเป็นซีนที่น่ารักมากๆใช่ใช่แล้วตัวคุณดาล่ะคะแบบ
ซึ่งน่ารักมาก
best scene ในใจ
คืนนี้มีมาทั้งหมดสองซีน คือ <laughs> คือต้องเกริ่นก่อนว่าซีนหนึ่งอ่ะคือเป็นซีนที่รู้สึกแบบเออรู้สึกว่ามันแบบน่ารักชอบแบบด้วยตัวเอง อีกซีนเนี่ยเป็นซีนที่รู้สึกว่าค่อนข้างแบบ relate กับตัวเองด้วยอีกนิดนึง ขอยกซีนน่ารักก่อน คือเป็นซีนที่อ่าก้องภพกับพี่อาทิตย์เจอกันที่ร้านข้าวใต้หอครั้งแรก
อ่า
ที่เป็นกินข้าวไข่เจียวกับพี่อาทิตย์กินนมชมพู
อ่า
ซึ่งอันเนี้ยรู้สึกว่ามันน่ารักตรงที่ว่าทั้งคู่อ่ะจะได้เห็นอีกคนใน part ที่เป็นตัวตนของเขาจริงๆ ไม่ใช่ part น้องในห้องเชียร์หรือว่าพี่หวาจากที่เห็นอะไรเงี้ยเลยรู้สึกว่าสิ่งนี้มีความน่ารักมากๆ เพราะว่าตัวก้องภพอ่ะก็จะได้รู้แหละว่าเออจริงๆอ่ะพี่อาทิตย์อ่ะชอบอะไรพี่อาทิตย์เป็นคนยังไง เพราะว่าสังเกตจากตอนที่พี่อาทิตย์อ่านหนังสือพิมพ์เนาะแล้วแบบก้องภพเหมือนแบบขอนั่งด้วยได้ไหมแล้วแบบพี่อาทิตย์ก็พูดมาเลยว่าได้ครับอะไรเงี้ยซึ่งมันจะเป็นเสียงคนละโทนกับการที่อยู่ในห้องเชียร์ซึ่งรู้สึกว่าก้องภพก็จะแบบอ่ะได้เห็นตัวตนของเขาจริงๆแล้วว่าจริงๆเขาเป็นคนน่ารักนะอะไรเงี้ยถึงจะโดนพี่อาทิตย์แกล้งโดยการแบบสลับข้าวอะไรใดๆก็เถอะแต่ว่าก็แอบรู้สึกว่าเออตรงเนี้ยมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ทั้งคู่ได้เห็นตัวตนของกันจริงๆอีกนิดนึงแล้วพี่อาทิตย์ก็จะแบบได้รู้ว่าอ๋อจริงๆอะก้องภพอะแบบเป็นคนแบบนี้ชอบกินอะไรแบบนี้อะไรเงี้ยอืมแล้วเขาก็เหมือนเก็บ detail กันมาตลอดเนาะหลังจากนั้นเขาก็จะแบบรู้แล้วว่าแต่ละคนแบบชอบกินอะไรอืมส่วนอีกซีนที่ชอบอะคือหลังจากที่ไปซื้อของแล้วกลับมาห้องพี่อาทิตย์ท่อน้ำแตก
อ่า
แล้วทีนี้ต้องเก็บหนังสืออะแล้วก้องภพอะพูดว่าถ้าเอาไปแช่ตู้เย็นอะมันจะไม่ยุ่ยใช่ไหมสักอย่างประมาณนี้แล้วทีเนี้ยจังหวะที่พี่อาทิตย์เปิดตู้เย็นเอาหนังสือใส่เข้าไปในช่องฟรีซอะเนาะแล้วเหมือนที่พี่อาทิตย์พูดว่ามีตู้เย็นทำไมมีน้ำสองขวดอะไรเงี้ยแบบเปิดทำไมให้มันเปลืองไฟซึ่งเนี่ยรู้สึกว่าด้วยความนี่หนึ่งก็คือการทำครัวอะไรเงี้ยเราทำไม่เป็นอะเรา
อ่า
ก็ยังจะกินข้าวไข่เจียวก้องภพเหมือนกันตู้เย็นเราก็มีไว้แช่น้ำอย่างแค่นั้นอะไรเงี้ยเราจะแบบไม่มีอาหารสดไม่มีอะไรใดๆอยู่ในนั้นเพราะรู้สึกว่าหนึ่งคือเราอยู่คนเดียวเรากินไม่ทันสองคือเราไม่ทำเพราะว่าพอแบบ มันไม่ทำปุ๊บมันกลายเป็นว่าต่อให้มันซื้อมาแบบน้อยแค่ไหนอะสุดท้ายสิ่งนั้นอะมันจะอยู่นานแล้วมันกลายเป็นว่าเหมือนเรากินของที่มันไม่สดอาหารแบบไม่สดอะไรเงี้ยสุดท้ายอะเราเองก็จะแบบมาปวดท้องมาอะไรใดๆอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าตัดปัญหาโดยการมีแค่น้ำเปล่า
อืมใช่ใช่ใช่เข้าใจ
ซึ่งอันเนี้ยก็เลยรู้สึกว่า เป็นซีนที่อีกหนึ่งซีนที่ชอบเพราะว่าด้วยความเราก็คือ รู้สึกว่ามันก็ relate กับตัวเองด้วยเหมือนกันว่าเอ้า ก็เรามีตู้เย็นไว้แช่น้ำก็ได้อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าน่ารักดีเราก็แบบเหมือนมีความเขาก็แบบแอบบ่นน้อยๆของเขาเนาะว่าแบบมีตู้เย็นแต่มีน้ำสองขวดอะไรเงี้ยเลยรู้สึกว่าเออเป็นซีนที่น่ารักแบบอีกซีนหนึ่งที่ชอบอะไรอย่างเงี้ย
อืมแล้วพอพูดถึงซีนที่แบบ best scene เสร็จแล้วเนาะแล้วตัดภาพไปที่ตัวละครล่ะคะถ้าพูดถึงตัวละครที่เราแบบอ่ะโอเคเรายกให้เป็นแบบอ่ะเป็น character ที่เรารู้สึกว่าโอเคอันเนี้ยแหละเราชอบมากๆของคุณดาน่าจะเป็นใคร
เอาจริงๆ คือพูดก่อนว่าเมื่อก่อนอะตอนที่ดูอะไม่ได้แบบเจาะจงนะว่าเราชอบใครขนาดนั้นแต่ว่าตอนเนี้ยพอได้กลับไปดูรู้สึกว่าตัวละครที่ชอบอะคือตัวละครพี่น็อต
อ่าอ่า
คือด้วยความที่พี่น็อตอะจะเคยมาช่วยพี่อาทิตย์ตอนที่พี่อาทิตย์โดนดุในครั้งแรกเนาะว่าที่วากน้องแล้วน้องเป็น heat stroke อะไรอย่างงี้ทีนี้ หลังจากนั้นก็เป็นซีนที่รู้สึกประทับใจพี่น็อตที่สุดคือซีนร้านกาแฟที่ พี่อาทิตย์อยากลองกินกาแฟแบบเลยลองสั่งอเมริกาโน่ตามพี่น็อตแล้วก็แบบถามพี่น็อตว่ากินเข้าไปได้ยังไงอะมันขมขนาดนี้อะไรเงี้ยสุดท้ายก็เหมือนมันก็ relate อะทำให้แบบตัวพี่อาทิตย์ก็คิดได้จากคำพูดของพี่น็อตว่าแบบมันก็แค่ชอบอะมึงแบบกูชอบมันก็คือชอบสุดท้ายมันก็คือแค่นั้นก็เลยรู้สึกว่าเออจริงๆอะคือถ้าเราแบบคิดแบบพี่น็อตอะเราก็แบบแล้วมันยังไงสุดท้ายอะไม่ว่าจะแค่เรื่องกาแฟเรื่องนมชมพูหรือว่าเรื่องอื่นๆอะถ้ามันเป็นแค่แบบเราชอบมันก็คือแค่นั้นจริงๆอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออเนี่ยรู้สึกชอบตัวละครพี่น็อตอีกหนึ่งอืม แล้วพี่หวานชอบตัวละครไหน
ชอบก้องภพ เพราะว่าตัวก้องภพเองอะมันเขาจะมีความแบบนิ่งแต่มีความใส่ใจสูงอย่างของซีนเอ็มเนาะที่แบบว่ามันจะมี part ที่ห้องเชียร์ให้ล่าลายเซ็นหนึ่งพันลายเซ็นอะสมุดเพื่อนอะไปให้คือเนี่ยรู้สึกว่าบางอย่างอะ ไม่ต้องทำก็ได้คือเอาคิดง่ายๆถ้าเป็นเราอะค่ะถ้าเป็นเราก็คงแบบ คือมันเพื่อนสนิทก็จริงก็จะก็คงจะชวนแบบชวนเอ้ยมึงไปกับกูไหมอะไรอย่างเงี้ยพอเป็นแบบ
ไปด้วยกันอืมอืม
part ก้องภพอะเขารู้สึกว่า เขาทำอะไรได้เขาจะอยากทำให้เลยอะไรเงี้ยก็จะมีซีนหนึ่งเหมือนกันที่เหมือนก้องภพอาจจะได้สติจากพี่อาทิตย์อะเนาะว่าที่นี่ไม่ได้ต้องการฮีโร่ แล้วเพื่อนต้องรอให้แบบก้องภพช่วยอย่างเดียวเลยเหรออะไรเงี้ยนี่ก็เลยรู้สึกว่าชอบก้องภพแต่ว่ามันก็มันก็อาจจะต้องมีคนคอยเบรกนิดนึงอะไรเงี้ย
ที่บอกคือพอเขาทำอะไรให้คนอื่นเยอะๆเนาะแล้วสิ่งที่พี่อาทิตย์พูดอะพี่อาทิตย์ก็คือต้องการเตือนสติด้วยว่าโอเคเราในวันหนึ่งถ้าเพื่อนไม่มีคุณอะเพื่อนจะใช้ชีวิตยังไงเพื่อนจะอยู่ยังไงด้วยอืม แล้วจากตัวละครที่ชอบกับเบสซีนใดๆอะไรเงี้ยรู้สึกว่า ในการที่ดูในครั้งแรกเมื่อ แปดปีที่แล้วเนาะกับปัจจุบันเนี่ยที่ได้ได้ย้อนกลับไปดูรู้สึกว่าความรู้สึกมันต่างกันไหม
คือพูดก็พูดคือถ้าจะให้พูดถึงว่าแบบความรู้สึกตอนนั้นกับตอนเนี้ยอันดับแรกเลยตอนนั้นดูอะฟินแหละ <laughs> เอาจริงๆมันฟินนะ คือด้วยความที่ช่วงอายุของเราอะค่ะมันอาจจะยังไม่ได้เจอแบบ เจอเหตุการณ์ตามที่ซีรีส์เขาเล่าเนาะมันก็เลยรู้สึกว่าภาพที่เราเห็นมันก็คงแบบเป็นภาพที่โอเคเขาเล่าว่าเออเข้าห้องเชียร์นู่นนี่นั่นความสัมพันธ์นู่นนี่นั่นเออมันก็มีความแบบความสุขมวลความสุขใดๆ แต่พอย้อนกลับมาถึงณปัจจุบันที่ได้มีโอกาสกลับไปดูอีกอะค่ะ คือด้วยความที่อย่างที่บอกค่ะว่าตัวเราเองก็เรียนวิศวะมาเนาะมันก็จะมีมันก็จะมีบทบาทของการเข้าห้องเชียร์เป็นพี่สันทนาการใดๆทีเนี้ยมันก็เป็นที่มาว่าจะจะเข้าใจเหตุการณ์ลำดับเหตุการณ์ทั้งหมดว่า ทำไมห้องเชียร์ถึงต้องทำแบบนั้นแล้วทำไมน้องถึงต้องมีปฏิกิริยาแบบนั้นเพราะก่อนที่เราจะเป็นพี่สันเองอะเราก็จะต้องเคยเป็นน้องมาก่อนถูกไหมคะพี่สันกับพี่วากประชุมกันเนาะหลายๆคนอะอาจจะอาจจะไม่รู้ว่าเข้าใจตรงกันไหมแต่ว่าความเป็นจริงแล้วอะพี่สันกับพี่วากอะเขาทำงานด้วยกันถึงแม้บางบางครั้งอาจจะเห็น part เขาแบบโอเคพี่วากกับพี่วากก็แบบพวกดุๆหรือเปล่าพี่สันก็เออโอน้องแต่จริงๆอะ คือบางทีอ่ะไอ้พวกพี่สันอ่ะมันสั่งพี่วากได้วยซ้ำนะหมายถึงว่าเออน้องเออตบระเบียบน้องนู่นนี่นั่นหน่อยอะไรเงี้ยเหตุผลของการทำแต่ละอย่างอ่ะมันคืออะไรยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าพี่วากอ่ะต่อให้มันวากเรายังไงอ่ะมันก็เพื่อวากเพื่อจุดประสงค์ของความเป็นระเบียบเนาะอย่างซีรีส์ที่เขาเล่ามาเองพอย้อนกลับไปดูมันก็ยิ่งคิดถึงบรรยากาศเก่าๆแบบนั้นอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าใดๆอ่ะเราก็ไม่ได้สนับสนุนให้ใช้ความรุนแรงนะคะเรื่องเรื่องการว้ากอะไรเงี้ยอาจจะปรับเปลี่ยนวิธีการสืบทอดธรรมเนียมหรือการสื่อสารกันดีกว่าซีนแบบถ้าย้อนกลับไปตอนนั้นกับตอนนี้อะไรเงี้ยความรู้สึกมันแตกต่างกันยังไงบ้าง
คือต้องพูดก่อนว่าในตอนที่ดูตอนนั้นเนาะเรามอต้นยอมรับว่าตอนนั้นอะที่ดูอะเข้าใจใน ตัวละครของ พี่อาทิตย์มากกว่าตัวก้องภพก็เขาให้เราทำเราทำไมถึงแบบไม่ทำ แบบตามที่พี่เขาสั่งล่ะถ้าเราทำตามที่พี่เขาสั่งมันก็คือทุกอย่างก็คือจบเราก็จะแบบไม่โดนลงโทษเพื่อนก็จะไม่โดนลงโทษช่วงมัธยมและช่วงมหาลัยอะไรอย่างงี้เนาะรู้สึกว่าตัวเองอะได้ผ่านทั้งในมุมที่เคยโดนระบบ Sotus แล้วก็ตัวเองเป็น ระบบแบบพี่น้องแบบพี่น้องจริงๆไม่รู้ว่าเขาจะต้องเรียกว่าอะไรเนาะแต่ว่าแบบมันจะเป็นพี่กับน้องแบบจริงๆแล้วก็ในมุมที่ไม่ได้ fix ขนาดนั้นว่าเราจะต้องทำกิจกรรมคืออย่างตอนมอต้นอะเราเป็นในมุมน้องที่ต้องขึ้นสแตนเชียร์เนาะมันก็จะมี เคยผ่านการวิ่งหนีการเข้าเชียร์ใดๆเหมือนกันอะไรเงี้ยเลยรู้สึกว่าในตอนนั้นไม่ไม่ชอบระบบ Sotus เลยถ้าน้องไม่โอเคพี่ staff ทั้งหมดก็จะโดนลงโทษแทนน้องอะไรเงี้ยซึ่งตอนนั้นนี่ตั้งคำถามตลอดว่าแล้วเขาทำไมจะต้องมาทำอะไรแบบนี้อะไรเงี้ยก็เลยเกิดคำถามแบบเยอะแยะกับตัวเองเหมือนกันจนทุกวันเนี้ยเลยรู้สึกว่าเข้าใจในมุมก้องภพมากขึ้นว่าเออทำไมก้องภพอะถึงทำอะไรแบบนั้นก็อย่างที่ว่าเราเคยอยู่ในจุดที่เคยรู้สึกว่าทำไมแล้วคนอื่นทำไมจะต้องแบบมารับผลของการกระทำจากแค่คนคนเดียวสั่งอะไรเงี้ย บวกกับช่วงม.ปลายย้ายโรงเรียนเนาะเปลี่ยนโรงเรียนก็คือเป็นระบบแบบพี่น้องกันจริงๆแบบมันเลยทำให้รู้สึกว่า take กับน้องดีๆอะ น้องก็ฟังเราเหมือนกันซึ่งนางรู้สึกว่าตอนที่ทำสแตนอะ สนุกมากๆเพราะว่าน้องน่ารักด้วยมากๆอะไรเงี้ยเลยรู้สึกว่าเฮ้ยหรือจริงๆที่เราไม่ joy กับการเชียร์ในมอต้นอะเพราะว่าเราเจอระบบ Sotus ไหมนะพอมามหาลัยด้วยความที่มหาลัยเป็น feel แบบว่าไม่ได้ fix หรือว่าซีเรียสขนาดนั้นเนาะทุกอย่างเป็นระบบความสมัครใจดังนั้นมันเลยกลายเป็นว่าเราที่สมัครใจเข้ากิจกรรมเชียร์เราก็ happy พี่ก็ happy เพราะว่าทุกคนล้วนมาด้วยความสมัครใจกับคนที่ไม่โอเคที่อยากหรือแบบไม่อยากทำเขาก็ไม่เข้าก็ไม่มีปัญหาอะไรก็เลยรู้สึกว่าเออจริงๆอะ คือระบบทุกระบบอะอย่างที่บอกแล้วนะว่ามันมีทั้งข้อดีข้อเสียของมันโอเคข้อดีแบบ ของระบบ Sotus มันก็มีแบบหนึ่งซึ่งมันก็ทำให้เราเป็นระเบียบมากขึ้นแต่ก็อย่างที่ว่าพอเราผ่านอะไรหลายๆอย่างแล้วก็ด้วยความอย่างที่พี่อาทิตย์เคยพูดเนาะว่าทุกอย่างมันก็เปลี่ยนตามยุคตามสมัยมันก็ต้องแบบปรับกันไปอะไรเงี้ยอืมอย่างว่าเนาะพอเราผ่านทั้งจุดที่เรา เป็นทั้งคนเชียร์เป็นทั้งพี่ที่พาน้องเชียร์อะไรเงี้ยมันก็แบบโอเคได้เข้าใจอะไรหลายๆอย่างมากขึ้นแต่ก็สุดท้ายก็ ทุกวันนี้ก็ยังมีบางซีนในนั้นที่ก็ยังรู้สึกเอะอยู่อย่างเช่นแบบซีนที่ให้น้องเดินบนแขน เอออันนี้ก็ยังรู้สึกว่าเราเดินดีๆก็ได้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> แต่ว่าอันนี้มันก็คือแบบเป็นความเห็นส่วนตัว
ขอเรียกว่าฉากสะพานเกียร์เนาะเล่าในมุมของความขลังของพิธีเอางี้ดีกว่ามันมันคือสาเหตุที่ซีรีส์จะเล่าในลักษณะแบบนั้นนะเนี่ยว่าเป็นการเพิ่มความขลังให้พิธีถ้าโอเคให้น้องไปรับเกียร์เฉยๆมันก็อาจจะแบบ อาจจะดูไม่มีอะไรเกินไปอะไรเงี้ยก็เลยอ่ะโอเคเพิ่มกิมมิคให้มันดูมีความซับซ้อนในการในการรับแต่แต่รู้สึกว่ามวลมวลมันก็ยังดูอบอุ่นเหมือนเดิมนะคะไม่ว่าจะกลับไปดูเมื่อไหร่อะไรเงี้ยแต่ว่าพอพูดถึงซีรีส์เรื่องเนี้ย ย้อนกลับมาที่ตัวเองอะเอาจริงๆคือสาเหตุที่เลือกเรียนสาขาเนี้ยส่วนหนึ่งอะมันก็มาจากตัวซีรีส์เรื่องนี้เหมือนกันอันนี้เป็นความลับที่ไม่ลับ <laughs> อืมก็เลยรู้สึกว่าซีรีส์เรื่องนี้มันมัน มันเป็นความมันเป็นซีรีส์ที่อยู่ในความทรงจำมากๆแบบ มองกลับไปหรือว่านึกถึงซีรีส์วายทีไรอะเรื่องเนี้ยมันก็จะเป็นลำดับแรงต้นๆที่ในหัวคิดออกมาเลยย้อนดูกลับไปกี่รอบมันก็มีความอบอุ่นมวลความรักมวลความคิดถึงใดๆเนาะเรียวยิ่ง relate กับแบบ
ความแบบคลาสสิกอะไรอย่างงี้เนาะอืม
ใช่มันซีรีส์เรื่องเนี้ยถ้ามองจริงๆอ่ะมันไม่ได้มีความหวือหวาอะไรเลยนะคะมันเป็นการอย่างอย่างที่ดาบอกแหละว่ามันเป็นการเล่าแบบเล่าความเป็นมนุษย์อะ เล่าแบบความจริงที่มันจะต้องเจออะมันก็เลยรู้สึกว่า relate กับคนดูได้ง่ายด้วยส่วนหนึ่งอืม
ด้วยความที่พอมันเป็น ซีรีส์เมื่อก่อนบวกกับแบบ เหตุการณ์มันอย่างที่ว่าเนาะมันไม่ต้องแบบอะไรเยอะไม่ได้ต้องมาขาย เอ็น ซี มาขายแบบ love scene อะไรขนาดนั้นชีวิตมหาลัยแบบชีวิตมหาลัยจริงๆเนาะที่จะต้องได้เจออืม
ใช่กินข้าวใต้ตึกกินกินข้าวต้องกินชานมค่ะกินข้าวที่มอไม่กินชานมหรือไม่กินน้ำหวานคือผิดมากมันจะต้องกิน
ใช่
มันจะกินข้าวกับน้ำเปล่าไม่ได้นะคะมันต้องกินข้าวกับน้ำหวานเท่านั้นไม่ไม่รู้ว่า
แล้วก็จะต้องนั่งโต๊ะเดิม
ใช่นั่งโต๊ะเดิมแบบวันไหนไม่ได้นั่งโต๊ะเดิมก็จะ
กินข้าวไม่อร่อยแหละ
เออมันมัน คือต่อให้มันระยะเวลาจะผ่านไปมันก็เป็นซีรีส์ที่น่าคิดถึงมาเสมออะไร
กลับไปดูได้แบบไม่เบื่อเนาะคลาสสิกยังสามารถดูได้แบบแบบตลอดอะคือต่อให้แบบผ่านไปอีกสิบปียี่สิบปีถ้ายังอยากกลับไปดูมันก็ยังแบบเออแบบไม่ได้แบบเป็นซีรีส์ที่ทำให้รู้สึกว่าเก่าตกยุคอะไรเลยอะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าตอนเนี้ยที่กลับไปย้อนดูอีกครั้งอะไรเงี้ยก็ยังรู้สึกว่าเออมันก็ยังแบบเหตุการณ์หลายๆอย่างในนั้นมันก็ยังแบบเกิดขึ้นในปัจจุบันอะไรเงี้ยอืมแล้วก็จริงๆคือขอเล่านิดหนึ่งว่าซึ่งตอน Sotus S มันเคยมีแฟนมีตสี่ภาค คือที่ ไปรอบของโคราชด้วยความที่ตอนนั้นนะมันกิมมิคคือนมชมพูเนาะด้วยความที่ก็จะมีบูธมีอะไรมาขายเหมือนของหน้าคอนหน้ามีตปกติแบบทุกวันนี้ซึ่งตอนนั้นก็คือไปต่อแถวซื้อนมชมพูเพราะว่าอยากกินซึ่งมันก็คือนมชมพูธรรมดาเลยคือก็รู้สึกว่าตอนนั้นจะจำได้อยู่ในราคาสี่สิบบาทซื้อแล้วก็รับจากมือพี่เตกับพี่เอิร์ธซึ่งตอนนั้นคือ เป็นอะไรใหม่ๆมากนะถ้าถ้าเรียกว่าเป็นมีครั้งแรกที่ไปของ จี เอ็ม เอ็ม ก็ได้อืมที่เราอยู่ต่างจังหวัดเราอะไรเงี้ยแบบเราค่อนข้างยากในการเดินทางในการแบบค่าใช้จ่ายใดๆด้วยความที่ตอนเราเราเด็กด้วยเนาะซึ่งตอน Sotus S มันก็ ช่วงก็ยังอยู่มปลายน่าจะประมาณนี้อยู่เลยยังแบบยังไม่ขึ้นมหาลัยแน่นอนอะคือแบบรู้สึกว่าทุกอย่างก็ยังถูกจำกัดด้วยหลายๆอย่างของตัวเองอยู่อะไรเงี้ยเลยรู้สึกว่าเออแบบครั้งหนึ่งเนาะเราก็เคยแบบ รักซีรีส์เรื่องนี้จริงๆคือคือถ้าพูดถึงซีรีส์วายอย่างที่บอกคือมันจะต้องมีเรื่องนี้โผล่ขึ้นมาแน่ๆไม่ว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของใครหลายๆคนด้วยซ้ำเนาะสำหรับการดูซีรีส์วายอืม ส่วนใครที่ยังอยากดูเนาะสามารถไปย้อนดูได้ที่ YouTube gmmtv นะคะ
สำหรับใครที่คิดถึงคริสติงนะคะ วันนี้กลับมาแล้วหลังจากรอคอยมา แปด ปีนับจาก Sotus The Series เนาะเย้ ซีรีส์เพราะแฟนเก่าเปลี่ยนแปลงบ่อย The Ex Morning ค่ะ ก็คือเดี๋ยวจะมี on ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า สองทุ่มครึ่งเนาะแล้วก็ติดตามย้อนหลังได้ที่วิวค่ะสี่ทุ่มครึ่งคืออยากให้ทุกคนลองไปติดตามจริงๆค่ะ มันมันมีอะไรหลายๆอย่างที่แบบที่ที่เล่าแล้วเหมือน relate กับตัวคริสสิงโตเองด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆเหมือนจากที่ฟังสัมภาษณ์เนาะซีรีส์เรื่องนี้ก็เหมือน based on มาจากความเป็นคริสสิงโตค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยค่ะ ก็อยากฝากทุกคนด้วยนะคะ
แล้วก็ฝากติดตามนะคะว่าเรื่องหน้านะคะเราจะมาพูดถึงซีรีส์เรื่องอะไร หรือใครอยากให้เราพูดถึงซีรีส์วายเรื่องไหนนะคะ คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลย แล้วเราจะหยิบมาพูดกันใหม่อีกรอบนะคะ วันนี้พวกเราขอตัวไปก่อน บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ